ทะสถิต อยู่ในใจ ไทยทั้งชาติ ทะเปลืองปราดแก้ปัญหาพาสุขสันต์ ทะเสริมศาสตร์ศิลป์ขันขานสารสัมพันธ์ ทะบุกบั่นมิขยาด ราชกิจจา ทะเสด็จ ไปทั่วแดนทุกแคว้นเขต ดุจมาตุเรศรักบุตร สุดห่วงหา อาทรทุกข์สุขของผองประชา เยี่ยมไพร่ฟ้าทุกหมู่เหล่า ผองเผ่าไทย สุภมงคล ดลดิถี ศรีสิงหาสิบสองมาบรรจบ ครบสมัย เฉลิมชนราชินีศรีกรุงไกร ขอเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางณภักดิ์ปิยภัทรกิติ นายกสโมสรไลออนสระแก้วอรัญประเทศพร้อมคณะ